สำหรับ UX Designer เนี่ยเราไม่ได้จำกัดเลยว่าจะต้องจบด้านไหนมานะคะ คือตอนนี้ในทีมก็มีจบจากหลากหลายสาขาเหมือนกันส่วนตัวเองเนี่ยก็จบวิทยาการคอมพิวเตอร์มาเคยเป็น Developer มาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นนะคะ ตอนนี้เป็น UX Designer ค่ะ หน้าที่หลักของ UX Designer เลยนะคะ ก็เราจะเป็นคนที่เข้าใจถึงปัญหาผู้ใช้งานเนาะวิเคราะห์แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหานั้นนำสิ่งเหล่านั้นไปออกแบบ พอออกแบบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยไปทดลองไปทดสอบดูว่ามันสามารถช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ใช้งานได้ตอบโจทย์หรือเปล่านะคะ คือเราจะมีการเจอกันแบบตัวเป็นๆแล้วก็มีออนไลน์นะคะ โดยที่รูปแบบไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ ก็จะมีความถี่เองจะเหมือนเดิมเลย คือทีมทำงานของเรานะคะ จะมีการพูดคุยอัปเดตงานในทุกๆวันกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนกับหัวหน้างานของเราเองเนี่ยก็จะมีการคุยทีมย่อยสัปดาห์ละ2ครั้ง แล้วก็มีการคุยตัวต่อตัวกับหัวหน้าเนี่ยเดือนละครั้งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นแบบทางการหน่อยเนี่ยจะเป็นอีเมลก็ส่งให้พนักงานทุกคนได้รับรู้รับทราบเหมือนกันนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆเนาะหลังจากที่กดอีเมลไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมจากพวก SharePoint ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ บริษัท SCB TechX เนี่ยเป็นบริษัทใหม่ที่เราค่อยๆเรียนรู้พัฒนาแล้วก็เติบโตไปด้วยกันทั้งองค์กรเลย คือบริษัทค่อนข้างที่จะรับฟังพนักงานใส่ใจพนักงานนะคะ คือทีมบริหารหรือพี่ CEO เองเนี่ยเขาเข้ามารับฟังคำแนะนำคำติชมด้วยตัวเองเลยแถมบางครั้งเนี่ยก็เป็นคนตอบคำถามหรือข้อสงสัยน้องๆด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะสำหรับ UX Designer เนี่ยเราไม่ได้จำกัดเลยว่าจะต้องจบด้านไหนมานะคะ คือตอนนี้ในทีมก็มีจบจากหลากหลายสาขาเหมือนกันส่วนตัวเองเนี่ยก็จบวิทยาการคอมพิวเตอร์มาเคยเป็น Developer มาก่อนนะคะ ทักษะที่สำคัญนะคะสำหรับหน้าที่การงานนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Empathy หรือการเข้าอกเข้าใจนะคะ นอกจากจะเข้าอกเข้าใจผู้ใช้งานของเราแล้วเนี่ยทีมทำงานของเราเองเราก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันนะคะ เข้าใจถึงธุรกิจเข้าใจคนที่เขียนโค้ดขยันหมั่นเพียรนะคะ แล้วก็ศึกษาแนวความรู้ใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสนใจอยากจะมาสมัครเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ ก็เข้ามาเลย